สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ทริปนี้นะครับผมจะพามาตกปลาที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ ผมจะมาตีปลาช่อนนะครับ จะพามาตีเหยื่อปลอมกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูมั่งเนาะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นการตกปลาหน้าดินนะครับ ทริปนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวเยอะหรือเปล่านะครับ จะมีตัวมาโชว์นาๆหรือเปล่านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ช่องหรรษา ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศท่าเรือนะครับ บ้านท่าแพนะครับผม นี่ตอนนี้น้ำมันลดนะครับ ชาวบ้านเขาก็ มาตั้งซุ้มขายของกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นู่นปกตินะครับที่ผมมานะครับ น้ำจะขึ้นถึงตรงนู้นนะครับ นี่ปลายนิ้วผมนะตรงเต็นท์ดำๆนู้นนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าน้ำลงเยอะนะครับ นี่ บรรยากาศท่าเรือครับ อันนี้เรือของเรานะครับ เรือไตออดนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเตรียมเอาของขึ้นแพก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตีปลานะครับ พาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศบ้านท่าแพครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ตอนนี้รอน้ำแข็งนะครับ สั่งน้ำแข็งไว้นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อ๋อ วันนี้นะครับผมจะมา ใช้บริการเรือของไตออดนะครับ ไปเดี๋ยว ตามไปดูบรรยากาศบนแพกัน ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เอาของไปไว้ที่แพพักเราก่อนนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีครับ แดดร่มลมตกนะครับ ลมกำลังเอื่อยๆไม่แรงมากนะครับ แดดก็ไม่แรงนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับ เพราะเรามาตีเหยื่อปลอมนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการตีเหยื่อปลอมก็คือลม <laughs> นะครับ ถึงแพพักแล้วนะครับ นี่ข้างหน้าครับปกติจะมีลานตีปลาอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่แกเอาออกนะครับ ด้านหน้ามีม้านั่งนะครับ อันนี้ห้องโถงด้านในนะครับ กว้างขวางนะครับ นี่ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับมีห้องนอนด้วยนะครับ บรรยากาศดีเลย ด้านหลังนี่เป็นห้องครัวนะครับ ห้องน้ำ เครื่องครัวครบนะครับ นี่ ถือว่า กว้างขวางนะครับ อยู่ได้น่าจะประมาณ10 คนนะครับ ข้างๆนี่เป็นกระชังปลากดนะครับ เขาเลี้ยงปลากดไว้นะครับ สายเหยื่อสดนะครับ <laughs> ผมว่าน่าสนใจนะครับ เขาเลี้ยงปลากดไว้พวกไอ้ปลาชะโดมันก็ชอบมาวนเวียนแถวนี้แหละ <coughs> นะครับ เพราะพวกปลาเล็กมันจะคอยมากินอาหารปลาแล้วก็ ปลาชะโดมันก็จะมากินปลาเล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ที่แพนะครับ มีบริการอาหารด้วยนะครับนี่ ปลาคังลวกจิ้มต้มยำปลาคังนะครับปลาคังทอดกระเทียมปลาคังราดพริกผัดฉาปลาคังนะครับ กะเพรา ข้าวต้มนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับ เชิญได้ที่แพไตออดนะครับ แกจะพา เน้นพาออกตีปลาหน้าดินแต่พาออกตีเหยื่อปลอมนะตีปลาช่อนนะครับ ส่วนสายหน้าดินจะมาพักที่แพนี้ก็ได้นะครับบอกให้แกอ่อยให้นะครับ บอกล่วงหน้าไว้นะครับแกจะอ่อยปลาหน้าดินให้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปตีปลากันครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับของการมาตีปลาช่อนที่เขาแหลมนะครับ เมื่อวานขออภัยอย่างแรงเลยนะครับ แบตผมหมดนะครับไม่ได้ชาร์จนะครับลืมดูนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานได้มา4หางนะครับ เข้าได้2หมายแบตหมด นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ สภาพอากาศก็เหมือนเดิมครับแดดร่มลมตกนะครับลมยังไม่แรงมากนะครับ ก็ไปกับไตออดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอาละครับ จะไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะ โชคดีหรือเปล่านะครับผมตามไปชมครับ เอ้า ขย้อนดิขย้อนดิ เหยื่อยังยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่นะ ตัวเล็กตัวเล็ก เห็นเหยื่อในน้ำเลยเมื่อกี้ ยังคาบเหยื่ออยู่เลยยังสะบัดสะบัดอยู่เลย สายวิ่งด้วยสายวิ่งด้วย สายวิ่งด้วย เอ้า เอ้า เฮ้ย
ย้อนสาย
โอ้ย นึกว่าหลุด
ย้อนสาย ใสเลยไหม
โอ้ยต่อหรืออะไรเนี่ย
สไลด์เยอะ ไอโด
โอ้สไลด์เยอะ
ครับ โดเปล่าไม่รู้
ไอโดไอโด
โด
ไอโดแดก กบยางครับ
เดี๋ยวหันหน้ากล้อง
มานี่ที ใหญ่ด้วย โอ้ย
เล่นนะครับ
ปล่อยมันก่อน เต็มปากเต็มคำ อ่ะ เดี๋ยวพี่ผมกลัวแต่ขาดแน่เลย
ผูกมิดเลย
ชะโดครับ กบยางเอ้าหัวไม่ไปโดนอะไรอ่ะ
น่าจะโดนชนไม้วิ่งข้างล่าง
ชนไม้ สมควรแล้วมึงโง่ เมื่อกี้ไม่แน่อาจจะไม่ใช่ช่อนนะ
มันปวด
ชาโดน่าจะ2 โลได้มั้งนั้น กินเหยื่อกบยาง เห็นหรือเปล่าไม่รู้อยู่ในปากนู่นน่ะ โอ้โห งานต่อไปนี่แหละ โอ้โห เกือบขาดครับ โชคดียังอยู่ ไซส์2สวยๆตัวแรกของเช้านี้
แม่แปลก
จุดประสงค์เราคือมาตีปลาช่อนนะ แต่เจอข้อคือว่าดวงสมพงษ์แล้ว มันก็เห็นอยู่นี่หว่า ปอดใหญ่ใช่ด้วยกันนะนี่ โดน โดนเฉยเลยครับ พ่อละมั้งนี่
น่าจะเป็นพวก
อุ้ยไม่ใช่กระสูบตามกินลูกชะโด
อ้าว
<laughs> สวยของมึงแล้วแหละ กระสูบครับ ตามกินลูกชะโด <laughs> ตีคอกชะโดนะครับมาเฉยเลยดูดิ
น่าจะเข้าถังไม่ได้ตาย
เอาไป มึงมากินลูกเขาแท้ๆ ไปครับ หาปลาช่อนต่อดีกว่า ปกติผมก็ตีนะคอกชะโด แต่ว่า วันนี้ ไม่ได้คาดของ เมื่อกี้เจอคอกชะโด ไม่ตีนะครับ ตอนแรกจะตีเล่นๆดูลูกมัน กระสูบกินเฉยเลย <laughs> มันไล่ตามกินลูกใช่ไหมครับ ปกติมันตามลูกฝูงไหมกระสูบ
ไม่ทุกฝูงครับ ห้องไหนที่แม่แบบแม่ไม่ค่อยดูอ่ะเงี้ย
<laughs> ได้กระสูบมาเฉยเลยนะครับ ท่านใดจะตีคอกชะโดจำหมายไว้เลยนะ นี่ ออกมาจากท่าเรือท่าแพมาหน่อย ต่อหัวโล้นๆเมื่อกี้เรือเร็วผ่านเขาน่าจะไม่เห็นนะ ตีไปช่อนต่อ โดน โดน อู้เบรกแข็งจัง ช่อนเขาแลมอีกหนึ่งตัวครับผม นี่กำลังร้องเพลงพรศักดิ์ในใจ ช่อนเขาก็แหลมครับผม แถเดม เรียบร้อย ป๊อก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  <laughs> กัดแรงเจ๊ปายเลย <laughs> ไอ้โด ว่าใส่นี้เยอะ ชะโดยักษ์ครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ จะรอดไหมเนาะมึงเนาะ ฮะ กัดเบาซะด้วย โอ้ใหญ่ มันใช่นานแล้วเนี่ยเป็นยังไง มาไม่ไหว ติดยา หนึ่งสองสองตัวหลุมเนี่ย เมื่อกี้มันคิดส่งผมก่อนตีไปโดนไม้เนี่ย ติดยาครับ ไม่ดิ้นเลยเฮ้ย อ๋อยังอยู่ หนักย่าไตโอ้ยรุด หนวดเต็มเลย เดี๋ยว คว้านก้นหลุมนั่น เสียดายมากเลยครับ ไปไกลๆเลยย่านี่เดียว มีไซส์ด้วย โอ้โห ปลาช่อนเขาแหลม gripper ผมเป็น แต่ตัวนี้ผมไม่ปล่อยนะ โอ้ อะไรมันหลุดออกจากปากอะ
เหยื่อเนี่ยพวกไอ้
โอ้มันกำลังกินปลาเลย
พวกปลาพวกอะไรที่มันกิน
หรือว่ามันไม่ได้กากินเหยื่อเราตั้งแต่แรก เฮ้ยใจเย็น ช่อนเขาแหลมครับมีไซส์เลยตัวนี้ เต็มปากเต็มคำเลย ได้แล้วก็ขอหมูหน่อย ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตีเหยื่อปลอมเขาแหลมนะครับ เรือไตออดนะครับ ก็วันนี้ครึ่งวันนะครับ เมื่อวานอีกหนึ่งวันแต่ว่า <coughs> ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อวานแบตมันใกล้จะหมดเนาะ ก็เลยมาถ่ายต่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทั้งหมดเราได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับ ชะโดมา1ตัวปลาช่อน6ตัวนะครับ เมื่อวานได้ช่อน4นะครับ ไซส์กำลัง สวยเลยนะครับมีไซส์นะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคครับ คือช่วงนี้เหมือนอย่างที่ไต่เขาบอกครับปลามันกัดแบบ มันไม่ค่อยเหมือนกัดกินนะมันกัดทีเดียวไม่ค่อยตามเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาใช้บริการนะครับเรือของไตออดนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ข้างหน้านี้เลยนะครับ โทรมาได้นะครับที่ของไตออดนอกจากจะมีเรือตีปลาแล้วยังมีแพพักนะครับที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับ อยู่ได้10 กว่าคนนะครับกว้างขวางนะครับสามารถมาเป็นหมู่คณะได้นะครับแกมีพรรคพวกหลายลำนะครับ 7-8 ลำนั่นแหละนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมนะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับช่องหรรษา ฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทริปหน้านะครับผมจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับก็ติดตามได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณครับ